แผ่นรองเครื่องซีลก็เปลี่ยนแหละลวดนำความร้อนก็เปลี่ยนแล้ว ทำไมยังแพ็คไม่สวยเหมือนเดิมอีกเนี่ยทำไงดี ทิ้งทิ้ง ทิ้งเท่านั้นทิ้งเลยทิ้งทิ้งเลยทิ้งเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆแอดมินเห็นเพื่อนๆนะคะหลายท่านเลยมีเครื่องซีลมือกดแบบนี้ติดบ้านกันแทบทุกคนเลยค่ะยิ่งถ้าเป็นเพื่อนๆที่ทำขนมคุกกี้หรือว่าเบเกอรี่นะคะยิ่งต้องใช้เลยค่ะเพราะต้องแพ็คของแพ็คงานเป็นชิ้นๆเป็นชุดๆให้สวยงามนะคะแต่ว่าเมื่อใช้ไปนานๆแล้วนะคะกดแล้วกดอีกกดเป็นร้อยๆครั้งนะคะก็ต้องเกิดความชำรุดของอุปกรณ์เป็นเรื่องธรรมดาค่ะนอกเหนือจากการเปลี่ยนนะคะแผ่นรองซีลและลวดนำความร้อนตรงนี้แล้วนะคะยังมีอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามนั่นก็คือตรงนี้เลยค่ะ ยางซิลิโคนนะคะบริเวณด้ามกดตรงด้านบนนี้ค่ะเห็นไหมคะเมื่อเราใช้งานซ้ำแล้วซ้ำอีกจะเกิดรอยไหม้และขรุขระแบบนี้ค่ะนั่นเป็นอีกสาเหตุนะคะที่ทำให้รอยซีลไม่สวยเท่าที่ควรค่ะซึ่งทำให้เห็นว่ายางซิลิโคนนะคะสำหรับเครื่องซีลเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากในการปิดผนึกแพ็กเกจทุกประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารยาหรือว่าผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมค่ะดังนั้นยางซิลิโคนที่เพื่อนๆเลือกนำมาใช้งานนะคะต้องมีความทนทานทนต่อความร้อนสูงมีความยืดหยุ่นและสามารถปรับตัวเข้ากับแพ็กเกจที่ต้องการซีลได้อย่างหลากหลายรูปแบบค่ะการเลือกยางซิลิโคนที่มีคุณภาพนะคะจะช่วยให้เพื่อนๆนะคะปิดผนึกแพ็กเกจได้อย่างแน่นหนาป้องกันการรั่วซึมและรักษาคุณภาพของสินค้าภายในแพ็กเกจได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆนะคะเลือกยางซิลิโคนที่จะนำมาทดแทนของเดิมได้แล้วเรามาดูกันว่าการใส่ยางซิลิโคนสำหรับเครื่องซีลนั้นนะคะจะต้องทำอย่างไรบ้างจะยากหรือง่ายตามมาดูกันเลยค่ะ การใส่ยางซิลิโคนสำหรับเครื่องซีลนะคะเป็นกระบวนการที่สำคัญเพื่อให้การปิดผนึกแพ็กเกจเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยค่ะดังนั้นแอดมินจะแนะนำ3วิธีใส่ยางซิลิโคนสำหรับเครื่องซีลให้เพื่อนๆกันค่ะขั้นตอนที่1เมื่อเพื่อนๆตรวจสอบว่ายางซิลิโคนที่ติดมากับเครื่องซีลนะคะมีความเสียหายรอยไหม้หรือสิ่งสกปรกติดอยู่ให้ลอกออกทำความสะอาดช่องใส่ซิลิโคนด้านมือจับตรงบริเวณนี้ให้สะอาดค่ะขั้นตอนที่2นะคะการติดตั้งเพื่อนๆต้องเลือกยางซิลิโคนสำหรับเครื่องซีลที่มีขนาดพอดีกับของเดิมนะคะหากเพื่อนๆไม่รู้ขนาดแนะนำให้วัดจากของเดิมเพื่อเทียบก่อนค่ะ จากนั้นใส่ซิลิโคนเข้าไปในช่องบริเวณตรงนี้นะคะไว้บนเครื่องซีลโดยอาจจะต้องใช้เครื่องมือช่วยในบางกรณีที่อาจจะใส่ยากนะคะเพื่อให้ซิลิโคนอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและแน่นหนาค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 3 นะคะ หลังจากติดตั้งยางซิลิโคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ตรวจสอบอีกครั้งว่ายางซิลิโคนติดอยู่อย่างแน่นหนาและไม่มีส่วนที่หลุดล่อนออกมา เพื่อการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปยาวๆเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถใช้งานเครื่องซีลได้อีกนานเลยค่ะ อย่าเพิ่งถึงกับต้องทิ้งของเก่าเพื่อซื้อของใหม่ แค่ลองมาเช็คอุปกรณ์ต่างๆ ดูว่าชำรุดส่วนไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแผ่นรองซีลลวดนำความร้อน หรือยางซิลิโคนที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นะคะ หากพบจุดใดจุดหนึ่งนะคะชำรุดเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนแค่จุดนั้นก็กลับมาใช้งานได้แล้วค่ะ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ ใช้งานได้แล้วแอดมินขอตัวไปแพ็คขนมก่อนค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย